ส้มตำสไตล์แบบโจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะ เหงื่อท่วม โจ๊ะ
ฮะ
โจ๊ะโจ๊ะ
โต
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาทำส้มตำสไตล์แบบโจ๊ะโจ๊ะ เหี้ยฮาวอ่ะจะแกล้งจะแกล้งน้องๆพี่ๆที่ค่ายครับเขาจะทำส้มตำกินแบบสไตล์แบบ เออนั่นแหละเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเป็นสไตล์ไหนเดี๋ยวไปดูกันเผ็ดมากไหมพี่
เผ็ดมากไหมกันโอ้โหกันมันเยอะเกินไปมั้งนี่กัน
เผ็ดมากไหม อ่าพี่
อุ้ย
เยอะไหม โจ๊ะโจ๊ะพี่โจ๊ะโจ๊ะพี่
ฮะ
โจ๊ะโจ๊ะ
โจโจ
ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
โจมันก็โอ้โห แสบตูดเลยนะครับนะ
ไอพริกมันน้อยไปไหมพี่
โอ้ยอย่าว่าน้อยเลยกัน
โจ๊ะโจ๊ะ
ฮะ
โจ๊ะโจ๊ะ
โอ้โหไม่น่าจนบักพริกแห้งบอก
ตำไม่แหลกเลยพี่ ตำไม่แหลก สั่งอะไรมึงก็ได้อย่างเก่าแหละ มึงสั่งให้เผ็ดมึงก็ตักก็เผ็ดเหมือนเดิมแหละ
นี่พี่พี่หยิบหยิบเส้นมากอะไรมาตำมันก็ได้แต่ลูกใหญ่ครับใหญ่แบบซ่า
ผมเน้นนะพี่
เน้นๆนะครับเน้นนะ พูดกันนะ เน้นแบบไหน
แล้วพี่ผมกินออกเลยอะ แรงเลยอะ กินออกเลยอะกินตัวเองอะออกเลยเนี่ย
พูดเรื่องกลิ่นตัวกับกลิ่นปากคิดถึงไอ้แสงกระทานนะครับเนาะ จะกินไหม
เดี๋ยวผมทำเองวันเนี้ยแต่ให้ยายชิม ได้ได้ได้ นิดนึง
อีกอีกอีก ก็ใส่น้ำตาลเปรี้ยวหวานนะครับแล้วก็ชูรสใส่ยังอ่ะ
เนี่ยพอ ใส่เลย ใส่แล้วพี่ใส่อีกเหรอ
ใส่อีกก็ได้
เอาดิ
ใส่หลายแซ่บหลาย
ไอ้น้ำตาลเอาชิมดู
เพิ่มเพิ่มอ่านี่คนจะมาชิมอีกคนหนึ่งนี่สิงห์สุราว่าจะว่าอร่อยหรือเปล่า
เอออ่า นี่
น้ำมะขามเปียก
นี่น้ำมะขาม
น้ำมะขามเปียก
ช้อนหนึ่งครับพี่
เออใส่ได้
อ่าช้อนหนึ่งเหรอ
อ่า
เออ
ก็ปูอ่ะน้ำปลา
เออ
ปลาร้าเอาปลาร้าเทด้วยปลาร้า
ปลาร้าอยู่ไหนเนี่ย
อ่าปลาร้าก็ได้
ช้อนไหนก็ได้ คนหาหรือตำจะแดกส้มตำไม่ไม่แดกมีโจ๊ะโจ๊ะพี่
มาจะจ่ายบอกว่ายังไม่ได้แดก
เขย่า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 แรงเขย่าแรงมีแรงปะเนี่ยเขย่าแรง
เออปึ๊บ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 
เออเนี่ยเขย่าคนๆน่าเราอะ
ก็ได้
เอาไหม
สวย
เออ
เปึ๊บเออไปยัง
โอ้โหเฮียพริก
อะไรหวัง
เยอะแยะเลย
เอ้า
ทำโจ๊ะโจ๊ะพอ
โจ๊ะ
พอ
โดเหรอ
อ่า
แล้วก็อันนี้ใส่กัน
ไม่ใช่ ไม่ผมชูรสขัดไหลเขาเยอะดูหัวมันเนี่ย
ยังไม่ได้ใส่เลยอ่ะ
นั่นน่ะ
มันเกี่ยวอะไรกับหัวผมวะ
น้ำตาล น้ำตาล
ไอ้ยกปีใส่เยอะ
น้ำตาล
ใส่ใส่ใส่ปูใส่ปู
เอาชิมดูดิ ชิมดูน้ำตาล
หวยไม่ยาอ่อนที่น้ำตาลที่
เอา
มันเกล็ดเลยเฮีย ไอ้สัตว์กินทำไมนม
อะไรนะ
อะเทนมผงแล้วเนี่ย
ไอพีเค เออนั่นละปึ๊บใส่ไว้
อะไรครับ
พอแล้ว
แล้วก็อันนี้ใส่สองอันสามอันลูกก็ได้ระวังบาดมือ ทำครั้งแรกของตะวันฉายนะครับนะโจ๊ะโจ๊ะ ปาดข้าง
อธิบายให้ผมด้วยอ่ะ
ว่างไม่น่าไม่น่าไม่น่านี่ไง เอาทีนี้ก็
อืม มะนาวอ่ะ
มะนาวมะนาวมะนาว
อืมโอเค
เอาใส่ไปเลยเปรี้ยวหวานใช่ไหมกัน
เอาพี่เปรี้ยวพี่เปรี้ยว
เอาบีบใส่เลย กันบีบใส่เลย หนึ่ง สอง
เป็นแบบนี้
น่าจะเปรี้ยวแล้วมั้งกัน
พอแล้วพี่อ่ะ
พอแล้วมั้งโอ้โหไม่น่าไม่เลย
อือหือ เผ็ดอย่างเดียวไม่มีอะไรเลยพี่
เอาดี
อร่อยอร่อยพี่นนท์ชิมดู ไง
อืมโจรจริงไอ้สัตว์เลย
โจไม่เอาดิ
เออพี่โอใส่เยอะเลยกี่บาทเนี่ย
อ่ะ
กี่บาทเนี่ย
เอก
โอ๊ตไม่ไรพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปขโมยที่สวนให้พี่ที่สวนมีอยู่พี่
มาหลงมาหลง พอพอพอโจเลยไปเนี่ยโจเลย
โจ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 
โจโจโจ
ไอ้เหี้ยหมูปิ้งกูไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้ยิ้มหมูเอาเหี้ยละลาม
ทีเด็ด เป็นไง
ไอ้คิวถือ
ทีเด็ดนะพี่
เอ้า
สิงห์ตุลา
เคี้ยวตายไปแล้วเนี่ยถึงเวลา
ยังยังยังโจโจตำดีเออ
ได้เหรอ
ตั้งขาน้ำเออ
ก่อนเดี๋ยวสิบสี่สิบห้าเคยตำมาตำเลย
ไหน
ชีวิตไหมเนี่ย
ดู
อันแรกในชีวิตไหมครั้งแรกเลยพี่
ระวังเลยอย่าบังดิอย่าบังกล้องแจ๊ดลูก
อ๋อเอากล้องเหรอ
ไม่ให้กูอย่าบังกล้อง
ขอโทษพี่
โจมาล่ะ
โอ้โห
ไงวะ
แดกอะไรพี่
โจโจต้องนี้พี่โจโจ
เยอะเลยเฮีย
พี่นี้มา ป๊าดเอ้ยมานี่มานี่มานี่กิม
เฮ้ย
เออ
กิมมานี่กิมมานี่มานี่มาอาปากอาปากมองกล้องมองกล้องมองกล้อง
ส้มตำตะวันฉายก็ ก็ก็เค็มเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะ
ไม่ใครไม่ว่าไม่พี่หน้าแดงอ่ะ โอ้
เอาเลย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 เอาเอา
โจโจ
เฮ้ยไปเอาออกไปเอา
อันนี้พี่อ่ะเดโดดูหน่อยพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
โจโจเอาเร็วกินเลยกินเลย โจโจ
โอ้จริง
โจโจ
โจไหม จางว่ะ
เยอะ
จางหน่อยนึง
อ่า
พี่แต่มันดีนะพี่
จาง
ไง ไม่มีเตะ
ดูหน่อยดูหน่อย เป็นไงผมพอได้นะเออพอพอได้พอได้
ไม่ใช่
นี่น้องผมนี่น้องผมของจริงมานี่ ดูโชว์นะพริกนะโชว์
โจโจโอ้พี่
กินไป นะ
โจอ่ะ
เดี๋ยวต่อหน้ากล้องเลยเดี๋ยวเย็บไงบอกเขาไปว่าเป็นไง
เหี้ยพี่ออกได้นะโจโจอ่ะ
นี่
พอได้อยู่
นี่พี่แต่มะกอกนิดนึงมันดี
อร่อยป่ะ
พอได้นะ
อร่อยป่ะ
ปลาน้ำปลาอีกหน่อยรสใส่ยังอ่ะ
แล้วโอ้พอแล้วพี่
อืม
โจโจ้ละ
เออ
พี่อย่ายับ
เออไปยัดเอา
อืม กูพี่ด่ากูแน่เลย
ส้มตำตะวันฉายก็อร่อยเหมือนกันนี่ อืมครับเนี่ย
เฮ้ยสั่งเลยครับ
ตำ
อุ้ย
ครั้งแรก ไปนะครับ โอ้ โห แต่ว่าถือว่าผ่านอยู่ ถือว่าถือว่าตรวจอยู่ตะวันฉาย
อืมเยี่ยม อืมอร่อย
อืม
ไปเดี๋ยวไปร้านนั่งกินกันตัวครับ
ตำตำเลย
ตำตำ
เฮ้ย
อืม อืม
หมูนี่
หลังเลยไอ้โอ้ยเฮียมูคนนี้ว่ะ ส้มตำตะวันฉายก็หลอกกับมันนั่นเนี่ย
เหงื่อท่วมเลยพี่
เฮ้ยน้ำตำแช่ตู้เย็นมาเนี่ย
ทำไมพี่
มันเย็นอ่ะ
อ้าว โอ้โห
ไปอุ่นหน่อยได้ไปอุ่นเลย
หนากอพี่
ครับของครับพี่หลอง
หนากอพี่
ฮะ
หนากอ
มันมันเย็นกันไป
โอ้โห ยอดไอคิวครับ เอ้ยมึงอย่าเขี่ยพริกดิกินเลยเนี่ยวิตามิน
ไม่ใช่หรอก ไอ้เหี้ยคนทำไม่ได้ไม่แดกเลย
ผมทำให้พี่กินก็มีความสุขแล้ว
โอ้ยมึงถามกูกูไหมว่ามีความสุขไหม มันเผ็ดนะ
เผื่อไปอะไรอะ ลองไปอะไร
กินเผ็ดไม่ได้
โอ้เหงื่อท่วม
ว่ะ
ฮะ
ผมกินเผ็ด
แล้วย้อนกูอีอ่ะ
ทำไม
กินเผ็ดไม่ได้ผม
เอ้าแล้วมึงทำให้เผ็ดยังไง
จริงครับพี่
เนี่ยไอ้การนำโจโจ้ ซัดไปสามคำพี่
ผมไม่ต้องกินนะครับผมเห็น พี่ๆน้องๆกินผมก็มีความสุขแล้ว
กูหิวไอ้เหี้ย อร่อยไหมอร่อยดัวเลย
โอเคครับพี่ยกนิ้วหน่อยครับ พี่บางยกนิ้วหน่อยพี่บางเออ